せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่ 29 บุรุษร่างสูงใหญ่คนหนึ่งเดินค้อมศีรษะเข้ามาในห้องอย่างนอบน้อม คุกเข่าให้อินเกอจือ นายท่าน อินเกอจือไม่ได้หันไปมอง ทั้งไม่ได้ให้เฟิงเย่ออกไป เพียงเอ่ยว่า ข้าปฏิบัติต่อเจ้าไม่ดีหรือ กันเจียงขบกรามส่ายหน้า บุญคุณของนายท่านที่มีต่อข้าน้อย ยิ่งใหญ่ดุจขุนเขา แล้วเจ้าก็ยังตอบแทนบุญคุณด้วยความแค้น อินเกอจือไม่ได้อธิบายว่าเป็นเรื่องอะไร แต่เหลือบมองเฟิงเย่ที่อยู่ด้านข้าง กันเจียงเหงื่อผุดซึมเต็มหน้าผาก ข้าน้อย มิกล้า เฟิงเย่อยากทำใจให้สงบ แต่พอเห็นกันเจียง มือของนางก็สั่นจนไม่อาจควบคุม เห็นมือนางสั่น อินเกอจือก็ยื่นมือมากุมมือของนาง แล้ววางลงบนไหล่ตน หันไปมองกั้นเจียงช้าๆ เช่นนั้น ข้าขอรู้เหตุผลที่เจ้าทรยศข้าได้หรือไม่ กันเจียงริมฝีปากซีดเผือด ก้มลงโขกศีรษะติดๆกัน ข้าน้อยไม่มีใจคิดร้ายต่อนายท่าน เพียงแต่หอเมิงหุยทำงานรวดเร็ว ข้าน้อยเห็นว่าสามารถช่วยแบ่งเบาภาระนายท่านได้ อ๋อ อินเกอจือเหลือบมองเฟิงเย่อีกครั้ง แววตานุ่มนวลอ่อนโยน หอเมิงหุยทำงานรวดเร็วจนขึ้นชื่อเลยหรือนี่ เหตุใดข้าจึงไม่รู้ เฟิงเย่รู้สึกตีบตันในลำคอ นางกัดฟันแน่น ความคิดหมุนวนอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ถอนหายใจออกมา เสียงถอนหายใจเศร้าสร้อยนี้ทำให้อินเกอจือเลิกคิ้ว ตวัดตามองนาง มีอะไรก็พูดมา บ่าวอยากจะชมคนของท่าน เฟิงเย่ย้ายมานั่งลงบนตักเขา ยิ้มเอ่ยว่า หอเมิงหุยรับลูกค้ามากมาย และได้สิ่งของที่ลูกค้าทิ้งเอาไว้ไม่น้อย มีเพียงคุณชายท่านนี้ เขามาที่หอเมิงหุยของเรา แต่เราไม่รู้ฐานะเขา ทั้งไม่เคยเห็นสิ่งของที่ระบุตัวตนของเขา หากวันใดมีคนคิดทำร้ายท่าน บ่าวก็คงไม่อาจหาอะไรมามอบให้ท่านได้ มุมปากของกั้นเจี้ยงกระตุก ความหมายของเจ้าคือ อินเกอจือหันไปมองคนที่คุกเข่าอยู่บนพื้น ถามเสียงอ่อนโยน เขาก็ชอบมาที่หอเหมิงหุยเหมือนกันหรือ เฟิงเย่ไม่แม้แต่จะกระพริบตา ก็ใช่นะสิเจ้าคะ เขาหมายตาบ่าวตั้งแต่บ่าวยังไม่แขวนป้ายรับแขกเลยล่ะเจ้าค่ะ ได้ยินเช่นนั้น สีหน้าของกั้นเจียงก็เปลี่ยนจากขาวเป็นแดงและเป็นดำในเสี้ยวพริบตา จากนั้นก็ก้มหน้างด ไม่กล้าปริปาก อินเกอจื่อมองนางด้วยใบหน้าเรียบเฉย เฟิงเย่แหงนหน้ามองฟ้าแล้วถอนใจ ทำท่าพยายามนึกทบทวนความทรงจำ วันนั้นเป็นวันหนึ่งเมื่อ2-3 เดือนก่อน คุณชายผู้นี้มาเที่ยวที่หอเมิงหุย และเผอิญพบบ่าวในลานด้านหลัง เขาถึงกับตกตะลึงในความงาม เช่นมัจฉาจมวารี ปักสีตกนภา จันหลบโฉมสุดา มวลพกาละอายนางของบ่าว ดังนั้นจึงคิดอยากร่วมคืนวสันต์กับบ่าว หางคิ้วของอินเกอจือกระตุกเล็กน้อย กันเจียงเสียวสันหลังวาบ แย้งออกไปอย่างอดไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกับบ่าว แต่คุณชายก็รั้งอยู่ที่หอเหมิงหุยทั้งคืนนี่ เฟิงเย่กระพริบตา พูดเหลวไหลอย่างเป็นจริงเป็นจัง คืนนั้นบ่าวอย่างเชิงคุณชายทั้งคืน แต่คุณชายก็ไม่เปิดเผยตัวตนเลย กลับจับสังเกตความลับของหอเหมิงหุยเข้าได้ นับจากนั้นยามที่มีเรื่องตึงมือจัดการไม่ได้ คุณชายก็จะมาขอให้บ่าวช่วยบ้างบางครั้ง อินเกอจื่อฟังด้วยสีหน้าเรียบเฉย มือเท้าคางมองนาง ราวกับกำลังชมละครโรงใหญ่ เฟิงเย่กลืนน้ำลาย เหยียดหลังตรง บ่าวไม่ได้ปลดนะเจ้าคะ คุณชายผู้นี้เพียงมาขอให้บ่าวช่วยครั้งสองครั้งเท่านั้น บ่าวกลัวว่าเขาจะแพร่งพรายความลับของหอเมิงหุยออกไปจึงรับปาก เดิมยังกังวลว่าเขาจะเป็นคนไม่ดี แต่ต่อมาก็รู้ว่าเป็นคนของคุณชาย ความชื่นชมศรัทธาที่บ่าวมีต่อคุณชาย เหมือนกระแสน้ำเชี่ยวกรากไม่หยุดยั้ง หุบปาก อินเกอจื่อฟังพอแล้ว เขาตวัดสายตามองนาง แล้วหันไปมองคนที่ยังคุกเข่าอยู่ที่พื้น เจ้าพูดมา กันเจียงหน้าซีด เขาเงยหน้าขึ้นมองอินเกอจือ ข้าน้อยไม่มีอะไรจะพูดขอรับ เขายังจะพูดอะไรได้อีกเล่า เรื่องพิสดารพันลึกเช่นนี้ กวนเฟิงเย่ยังแต่งขึ้นมาได้ แล้วเขายังต้องเสริมแต่งให้มันบรรเจิดกว่านี้อีกหรือ เจ้าเป็นพี่น้องที่ร่วมเป็นร่วมตายกับข้า อินเกอจื่อเอ่ยเสียงเรียบ ร่วมรบกับข้าไม่รู้กี่ศึก เจ้าช่วยรับคมหอกคมดาบแทนข้า ข้าคิดไม่ออกจริงๆ ว่าเหตุใดเจ้าจึงต้องทรยศข้า
เฟิงเย่หลุบตา ยืนบิดผ้าเช็ดหน้าด้วยสีหน้าจริงจังอยู่ข้างๆ กันเจียงเดิมเป็นรองแม่ทัพกองกำลังแนวหน้าของแคว้นเว่ย วรยุทธ์สูงผลงานโดดเด่น อินเกอจื่อจึงไว้วางใจในตัวเขามาก กระทั่งมาแคว้นอู่ก็ยังพาเขามาด้วย ให้เขามาเป็นองครักษ์ลับของตน อันที่จริงเขาจะอยู่ที่แคว้นเว่ยต่อก็ได้ แม้ต้องลำบากกว่าเดิมเล็กน้อย แต่สถานะก็ยังสูงกว่าองครักษ์ลับ แต่เขากลับเต็มใจที่จะมาแคว้นเว่ยกับอินเกอจือ แฝงอยู่ในเงามืด ไม่แสดงตัวให้ใครเห็น คนเช่นนี้ไม่แม้แต่จะสนใจชื่อเสียงลาภยศ แต่กับหญิงงาม อินเกอจือหันไปมองเฟิงเย่ รู้สึกว่าสิ่งที่นางพูดอาจเป็นความจริง กันเจียงเคยมาที่หอเมิงหุย และบังเอิญพบว่าหอเมิงหุยเป็นฐานที่ส่งต่อข่าวสาร เพราะถึงอย่างไรตอนนี้เขาก็ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ จึงสังเกตพบได้ไม่ยาก เมื่อค้นพบแล้วก็ไม่ได้สนใจ เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับเขา พอได้รับมอบหมายภารกิจที่ยากลำบาก จึงคิดมาขอความช่วยเหลือจากที่นี่ อย่างไรเสีย1 ปีมานี้กันเจียงก็รู้เรื่องทั้งหมดของเขา หากจะทรยศจริง คงไม่เลือกทรยศในยามนี้ ทั้งยังทำแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์ และไม่มีภัยใดๆ เพราะความไว้วางใจที่มีต่อกันเจียง อินเกอจือจึงพยายามโน้มน้าวตัวเองอย่างหนัก ทั้งยังคิดว่าสิ่งที่ตนคิดนั้นสมเหตุสมผลแล้ว เรื่องน่าจะเป็นเช่นนี้แหละ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้ กันเจียงจงรักภักดีต่อเขาเท่านั้น ไม่มีใครมาแย่งคนไปจากมือเขาได้
ช่างเถอะ เขาว่า ครั้งหน้าหากมีเรื่องเช่นนี้ เจ้าต้องบอกข้าก่อน
กันเจียงที่ไม่เหลือความหวังอะไรแล้ว พอได้ยินเช่นนี้ก็ถึงกับอึ้งงัน แต่หลังจากคิดครู่หนึ่งก็โขกศีรษะให้อินเกอจือเงียบๆ แล้วถอยออกไป คุณชาย ลองชิมนี่ดูสิเจ้าคะ เฟิงเย่ที่รอดตายจากหายนะครั้งใหญ่ รีบฉีกยิ้มกว้างเหมือนดอกไม้บาน ยกขนมมาวางตรงหน้าเขาอย่างเอาใจ อินเกอจือจ้องนางเงียบๆ สายตาไล่สำรวจไปทั่ว ไม่ปล่อยผ่านแม้แต่ไรผม เฟิงเย่ปากยิ้มแต่ตัวเกร็ง ชั่วขณะนั้นนางเกิดความรู้สึกหวาดหวั่นว่าจะถูกเขามองออก แต่คนตรงหน้ามองประเมินนางรอบหนึ่งก็ไม่ได้พูดอะไร เพียงหยิบขนมใส่ปาก ใจที่เต้นระทึกคลายลงทันที เฟิงเย่รู้สึกว่าหากยังปรนนิบัติคนผู้นี้ต่อ อายุขัยของนางต้องสั้นลงหลายปีแน่ กันเจียงที่อายุไขสั้นลงไปแล้วหลายปี ออกจากหอเมิ่งหุยทางประตูหลัง มุ่งไปยังร้านขนมเจิ้งจี้เงียบๆ เหลาป่านเหนียงเจิ้งซื่อเห็นเขา นางยังคงยิ้มไม่เปลี่ยน เรียกจางกุ้ยให้มาเฝ้าหน้าร้าน จากนั้นค่อยเดินตามเขาขึ้นไปชั้นบน เกิดเรื่องหรือ เจิ้งซื่อนิ้วหน้าถาม พลางยื่นผ้าเช็ดหน้าให้เขา กันเจียงรับไปเช็ดเหงื่อที่หน้าผาก คิ้วขมวดมุ่นยิ่งกว่านางเสียอีก ปรับอารมณ์อยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ย
เหตุใดนางจึงไปเจอกับองค์ชายได้
เจิ้งซื่อชะงักไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็ถอนหายใจ
โชคชะตาลิขิตกระมัง โชคชะตาอะไรกัน หากฐานะของนางถูกค้นพบ นางยังจะมีชีวิตรอดหรือ
ขอบตาของกันเจียงแดงก่ำ เขากดเสียงต่ำเอ่ยอย่างเคร่งเครียด
องค์ชายเป็นผู้บัญชาให้ประหารคนทั้งตระกูลของท่านแม่ทัพใหญ่กวน ในใจองค์ชาย แม่ทัพใหญ่เป็นคนทรยศแผ่นดิน แล้วเจ้าว่าองค์ชายจะยอมละเว้นบุตรสาวของเขาหรือ
เจิ้งซื่อเองก็เป็นกังวลยิ่งนัก นางเช็ดมือแล้วเดินไปนั่งข้างเขา
เช่นนั้นเราจะทำอย่างไรดี เจอก็เจอไปแล้ว เรากังวลไปก็ไร้ประโยชน์ คุณหนูใหญ่ฉลาดเฉลียวมีไหวพริบ คงไม่น่าจะเป็นอะไร
ไหวพริบเพียงแค่นั้น เมื่ออยู่ต่อหน้าองค์ชายจะมีประโยชน์จริงหรือ กันเจียงหลับตาแน่น พรูลมหายใจยาว
เจ้าปกปิดร่องรอยให้ดีก็พอ คืนนี้แจ้งให้คนอื่นๆรู้ด้วย พวกเจ้าล้วนเป็นคนที่ตายไปแล้ว เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ลืมให้เสียหมด อย่าได้เผยพิรุธอะไรออกมา ข้าอยู่นานไม่ได้ ขอตัวก่อน
เจ้าค่ะ เจิงซื่อรับคำด้วยสีหน้ากรัดกลุ้ม เดินตามลงไปชั้นล่าง ทันทีที่ปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนอีกครั้ง นางก็เหมือนเปลี่ยนหน้าใหม่ ยื่นห่อขนมให้กันเจียงด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แล้วแวะมาอีกนะเจ้าคะ กันเจียงพยักหน้า จากไปโดยไม่หันกลับมามองอีก เขาสาบานไว้แล้วว่า ชาตินี้จะภักดีต่อองค์ชายใหญ่เพียงผู้เดียว แต่แม่ทัพใหญ่กวนก็เคยช่วยชีวิตเขาไว้ เขาเป็นรองแม่ทัพของทัพหน้า ทัพหน้าเคยร่วมรบกับองค์ชายใหญ่ แน่นอนว่าย่อมต้องเคยร่วมรบกับกวนช้างไห่ตอนนั้นเขายังเป็นเพียงนายกองเล็กๆ ขณะที่กำลังรบพุ่งกันอย่างดุเดือด ศัตรูโอบล้อมรอบด้าน เรี่ยวแรงอ่อนล้าเจียนจะเป็นวิญญาณใต้คมดาบอยู่รอมร่อ แม่ทัพใหญ่กวนผู้มีหนวดเขาเฟิ้มเต็มหน้าผู้นี้ ควบอาชาบุกทะลวงเข้ามา กวาดดาบใส่ศัตรูช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เขายังจำได้ คนผู้นั้นดึงเขาขึ้นไปบนหลังม้า หัวเราะเสียงห้าวพลางเอ่ยชม
เจ้าหนุ่มไม่เลวนี่ กล้าหาญใช้ได้
คนที่เคยสู้ศึกจนโลหิตโทรมกายด้วยกันในสนามรบ มักจะมีความรู้สึกพิเศษบางอย่างและความเชื่อใจกัน ดังนั้นตอนที่ทุกคนคิดว่าแม่ทัพใหญ่กวนเป็นกบฏทรยศแผ่นดิน เขาจึงไม่เชื่อ เขาลอบตั้งป้ายวิญญาณของแม่ทัพใหญ่กวนไว้ที่บ้าน จุดธูปบูชาทุกวัน เพราะเขารู้ว่าคนสกุลกวนจงรักภักดี บัดนี้ไม่เหลือใครแล้ว หากเขาไม่จุดธูปให้ ดวงวิญญาณของผู้กล้าจะไม่มีที่ให้กลับ เขาเคยคิดจะอธิบายเรื่องนี้กับองค์ชายใหญ่ แต่สงครามก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง องค์ชายใหญ่ไม่มีเวลามาสนใจเรื่องอื่น อีกอย่างตัวเขาเองก็เป็นคนมุทะลุ พูดจามีหลักการเหตุผลไม่เป็น ดังนั้นจึงคิดว่าสกุลกวนคงได้แต่ต้องถูกปรักปรำอย่างไม่เป็นธรรมไปเช่นนี้ แต่แล้วตอนที่เขาเพิ่งติดตามองค์ชายใหญ่มาถึงแคว้นอู๋ใหม่ๆ กวนชิงเย่ก็ติดต่อเขามา หรือก็คือกวนเฟิงเย่แม่ทัพหญิงที่ผู้คนกล่าวขานกันว่ากล้ารักกล้าเกลียด ไม่ถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์ใดๆ สวมชุดผ้าโปร่งสีแดงแขนกว้าง ประดับเครื่องประดับเต็มศีรษะ ถามเขายิ้มยิ้มว่า ท่านแม่ทัพ ป้ายวิญญาณของพ่อข้า ท่านมอบให้ข้าได้หรือไม่ ท่านเก็บไว้กับตัวก็ไม่สะดวก ยามนี้คิดดูแล้ว บางทีเฟิงเย่อาจรู้ตั้งแต่ต้น ว่าสักวันหนึ่งอาจต้องพบองค์ชายใหญ่ ดังนั้นนางจึงตามหาตน แต่เหตุใดนางจึงรู้ว่าตนตั้งป้ายบูชาวิญญาณของแม่ทัพใหญ่กวน แต่ไม่ว่าจะเป็นเพราะสาเหตุใด ดูจากเรื่องนี้แล้ว กวนเฟิงเย่เป็นคนที่ฉลาดพอตัว และเป็นแม่นางที่มีแผนการล่วงหน้า เขากังวลไปก็ไร้ประโยชน์ หากแม้แต่นางยังถูกองค์ชายใหญ่เปิดโปง เช่นนั้นเขายิ่งไม่มีทางปิดบังได้ ความคิดของเขาตีกันยุ่งเหยิง กันเจียงถอนหายใจแล้วไม่คิดถึงมันอีก เร่งฝีเท้ากลับไปยังที่ที่ตนควรไป อินเกอจื่อกินอิ่มแล้ว อารมณ์นับว่าไม่เลว เขาพาเฟิงเย่มาที่ลานฝึกด้วย อานซื่อชงกับสุยไหวจู่มาฝึกเพลงกระบี่และดาบกันแต่เช้าแล้ว ดูจากท่าร่างของพวกเขา กล่าวได้ว่ามีทั้งความพยายามและพรสวรรค์ องค์ชายเป็นคนโชคดีเสมอ เฟิงเย่อดเอ่ยไม่ได้ แม้แต่ศิษย์ที่ไม่ได้ตั้งใจรับมา ก็ยังมีความสามารถโดดเด่น ใครบอกนางกันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจรับมา อินเกอจือแค่นหัวเราะเบาๆ มองไปทางอานซื่อชง อาจารย์ ศิษย์ทั้งสองเห็นพวกเขาแล้วเช่นกัน รีบเก็บดาบและกระบี่ วิ่งมาคารวะพร้อมกัน
ฝึกได้ไม่เลว
อินเกอจื่อพยักหน้า
ซื่อชงก้าวหน้าเร็วมาก ขอบคุณอาจารย์ที่ชม
อานซื่อชงฉีกยิ้มกว้างอย่างเบิกบานยิ่งนัก สีไหวจู่ที่อยู่ข้างๆเริ่มหน้ามุ่ยเบะปาก
อาจารย์ศิษย์ก็ก้าวหน้าขึ้นเหมือนกันนะขอรับ ไม่มีคนบอกว่าเจ้าไม่ก้าวหน้านี่ เพียงแต่เห็นชัดว่าซื่อชงใช้เวลาฝึกมากกว่าเจ้า ดังนั้นช่วงล่างจึงมั่นคงกว่า
อินเกอจื่อยื่นมือไปตีหลังมือของสีไหวจู ดาบฉางเหินก็มาอยู่ในมือเขาทันที
ดูสิ
สีไหวจู่อึ้งงัน ก้มมองมือตนเองอย่างไม่อยากเชื่อ พึมพำว่า
ข้าเคยพูดไว้ว่าถึงตายก็ไม่ยอมปล่อยให้ดาบเล่มนี้หลุดมือเด็ดขาด
เฟิงเย่หัวเราะเบาๆ อาจารย์ท่านชิงดาบด้วยมือเปล่า ไม่ได้ทำให้ท่านถึงตาย ท่านก็ยังถือดาบไว้ไม่อยู่ อานซื่อชงพยักหน้า
แม้แต่แม่นางเฟิงเย่ยังดูออก ดูตัวเจ้าสิ
สีไหวจู่เบ้ปาก พลางบีบข้อมือตนเอง มองอาจารย์อย่างไม่ยอมใจ ไม่มองไม่รู้ พอมองไป เขาถึงกับตะลึงไปอีกครั้ง อินเกอจื่อกำลังกวัดแกว่งดาบ แต่ละกระบวนท่าล้วนอยู่ในคัมภีร์เพลงดาบที่อาจารย์ให้เขา กระบวนท่าเดียวกัน แต่เหตุใดพอเขาลองทำกลับเหมือนพวกแสดงปาหี่ข้างถนน ขณะที่อาจารย์ทำแล้วกลับเป็นกระบวนเพลงต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม ลมพัดมาหอบใหญ่ เฟิงเย่มองอินเกอจื่อด้วยแววตาชื่นชม อันที่จริงร่างกายของเขามิได้บึกบึน หากสวมชุดขาวก็ยังวางท่าเป็นบัณฑิตอ่อนแอได้ ต้องได้สัมผัสเท่านั้นจึงจะรู้ว่ากล้ามเนื้อทุกตารางชุ่นบนร่างกายคนผู้นี้แน่นตึง พร้อมปะทุพลังอันน่าสะพรึงออกมาได้ทุกเมื่อ ดังเช่นยามนี้ท่าวาดดาบแนวขวางเป็นท่าเคลื่อนไหวที่แสนเรียบง่าย แต่เขากลับกวัดแกว่งได้อย่างมั่นคงไม่สั่นคลอน เกิดลมในทุกที่ที่คมดาบวาดผ่านไป เศษทรายถูกพัดปลิวว่อน ทำเอาฝุ่นเหลืองคลุ้งตลบบนใบหน้าเฟิงเย่ นางยกมือปิดใบหน้า จากนั้นก็ปรบมือ คุณชายโดดเด่นเหนือใคร ทั้งบุญบูขึ้นฟ้าดำดินล้วนทำได้ทั้งสิ้น เพลงดาบชุดนี้ประณีตละเอียดอ่อน ยิ่งคุณชายเป็นผู้ร่ายรำก็ยิ่งไร้เทียมทาน อานซื่อชงกับสีไหวจู เดิมคิดจะเอ่ยชื่นชม คิดไม่ถึงว่าคำสรรเสริญเยินยอทั้งหลาย จะถูกเฟิงเย่แย่งเอาไปใช้หมด ใบหน้าอ่อนเยาว์ไร้เดียงสาของพวกเขามองนางอย่างตะลึงงัน อินเกอจื่อเก็บดาบ ตวัดสายตามองเฟิงเย่อย่างไม่ใส่ใจ จากนั้นก็เดินมาตรงหน้าศิษย์ทั้งสอง แล้วยื่นดาบคืนให้สีไหวจู อาจารย์ อานซื่อชงได้สติกลับมาเอ่ยว่า พรุ่งนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ50 ปีของบิดา ไม่ทราบว่าอาจารย์จะให้เกียรติไปดื่มสุราอวยพรสักจอกได้หรือไม่ สุราของจวนอานกัวโหมิใช่ใครก็ดื่มได้ ดวงตาของเฟิงเย่พาวระยับ อยากพยักหน้าตอบตกลงแทนอินเกอจื่อเสียเดี๋ยวนี้ อานกัวโหเป็นถึงสหายสนิทของหวงตี้แคว้นอู่เชียวนะ ความสัมพันธ์ของพวกเขาดีมาก ถึงขนาดที่ว่าคำพูดเดียวของอานกัวโหมีน้ำหนักเท่ากับฎีกา10 ฉบับของผู้ตรวจการ แต่ก็เพราะเหตุนี้ จวนอานกัวโหจึงไม่ค่อยคบค้าสมาคมกับผู้ใด คนที่ไปเยือนจวนเขาก็ห้ามพูดเรื่องการเมืองเด็ดขาด การได้ผูกไมตรีกับคนเช่นนี้มีแต่จะได้ประโยชน์ ไม่แน่ว่าวันใดอาจส่งผลดีต่อชีวิตน้อยๆของนางด้วยก็เป็นได้ แต่อินเกอจือกลับเหลือบมองอานซื่อชงแล้วส่ายหน้า แววตาคาดหวังพลันหม่นลง อานซื่อชงถามเสียงเบา อาจารย์มีธุระหรือขอรับ ไม่มีธุระอะไรหรอก เพียงแต่วินยูชนกล่าวคำไหนคำนั้น ข้าสัญญากับเฟิงเย่ไว้ ว่าพรุ่งนี้จะใช้เวลากับนาง อินเกอจื่อปั้นน้ำเป็นตัว โดยสีหน้าไม่เปลี่ยนใจไม่เต้น ในเมื่อรับปากแล้ว จะผิดคำพูดไม่ได้ อานซื่อชงชะงักเล็กน้อย จากนั้นก็โล่งใจ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ เรื่องนี้เล็กน้อยมาก อาจารย์ก็พาแม่นางเฟิงเย่ไปด้วยสิขอรับ เฟิงเย่ตกใจส่ายหน้าเป็นพลวัน นี่เรียกว่าเรื่องเล็กหรือ บ่าวอยู่ในฐานะใด มีคุณสมบัติจะเข้าไปในจวนโหที่ใดกัน อีกอย่างหากไปพร้อมกับองค์ชายใหญ่ต้องถูกคนตรวจสอบแน่ หากมีคนนำฐานะของบ่าวไปบอกโหเยีย นั่นจะไม่ทำให้องค์ชายถูกมองว่าไม่ให้เกียรติหรือ ดวงตาของอานซื่อชงหม่นลงอีกครั้ง เขานิ่วหน้าไม่พูดอะไร สีไหวจู่ฟาดเข้าที่กลางหลังอานซื่อชง เอ่ยกลั้วยิ้ม จะไปยากอะไรเล่า ก็ให้แม่นางเฟิงเย่ปลอมตัวเป็นสาวใช้ของอาจารย์สิ เท่านี้ก็สิ้นเรื่อง หากไปในฐานะสตรีที่เขาพาไปร่วมงาน ฐานะของเฟิงเย่ต้องถูกเปิดเผยแน่นอน แต่หากไปในฐานะสาวใช้ ย่อมไม่มีใครสนใจ มีใครบ้างที่ไม่นำสาวใช้คนสองคนติดตามไปคอยปรนนิบัติ พอดีเลย ก่อนหน้านี้ข้าเคยเกริ่นกับคนที่บ้านไว้ ว่าจะเลือกสาวใช้ให้อาจารย์ อย่างน้อยก็ให้มาช่วยทำอาหารให้ ไต้เท้ากวนจื่อจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก หากพาแม่นางเฟิงเย่ไป ก็บอกว่าเป็นสาวใช้ที่ข้าหาให้อาจารย์ เช่นนี้ก็เหมาะเจาะพอดี สีไหวจู่ยิ้มร่า เอ่ยจบก็มองอินเกอจือ อาจารย์เห็นว่าอย่างไร
จะว่าอย่างไรได้เล่า เฟิงเย่เบะปาก เดิมยังนึกว่าสมองเขาเพี้ยนขึ้นมา จะไม่ไปจริงๆ คิดไม่ถึงว่าเป็นการหลอกเด็กสองคนนี้ ทำเอาเด็กน้อยแสนบริสุทธิ์ทั้งสอง ถึงกับต้องยกบันไดมาวางพาดให้ถึงที่ เหลือเพียงรอให้นายท่านผู้นี้เดินลงไปเท่านั้น นี่ยังเป็นคนอยู่หรือไม่
เช่นนั้นอาจารย์ก็คงต้องไปแล้ว
อินเกอจือพยักหน้าเหมือนจำใจ
เฟิงเย่ก็เตรียมตัวไว้ด้วย ถึงอย่างไรก็เป็นจวนโห กฎระเบียบเข้มงวด อย่าทำให้ข้าขายหน้าเด็ดขาด
ขอบคุณองค์ชาย บ่าวเข้าใจแล้ว เฟิงเย่พยักหน้ารับ มือบีบผ้าเช็ดหน้า ในใจรู้สึกงุนงงยิ่งนัก ให้นางไปด้วยทำไมกัน คนที่ไม่มีแรงแม้แต่จะมัดไก่อย่างนางในตอนนี้ พาไปด้วยจะมิเป็นภาระหรือ โอกาสดีเช่นนี้ เขาควรไปพูดคุยเรื่องอุดมคติในชีวิต คุยเรื่องบ้านเมืองกับโหเยียสิ ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ